บทบาทเรื่องเอาเรื่องนี้ก่อนเลย
เอาเรื่องนี้ก่อนนะครับ
เรื่องนี้ก่อนมันเหมือนแบบมันเปลี่ยนมันไม่เคยเล่นเลยใช่ไหม
อ่าคุณป๊อปคุณป๊อป
ใช่ยังปกติจะเล่นแนวดราม่าครับแบบเครียดเครียดร้องไห้ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาเจอเรื่องนี้เนี่ยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ตัวละครจะได้มอบความ positive ให้กับคนดูเยอะมากๆก็รู้สึกว่า ดีใจแล้วก็สนุกมากๆครับพอเราเล่นแนว comedy ปุ๊บเหมือนทุกครั้งที่มากองเราได้มาสนุกกับทุกๆคนก็รู้สึกว่าอุ๊ยมัน healthy มากเลยอะที่ได้มาเล่นเรื่องนี้ครับ
มันต่างจากตัวมิวปกติต่างปกติจะเป็นรั่วอย่างนี้ไหม
ก็ถ้าอยู่กับเพื่อนก็ประมาณนั้น <laughs> แต่ต้อง keep
นี่อาจจะแสดงว่าอาจจะได้เห็นมิวแบบที่เราไม่เคยเห็นมันจะเป็นตัวตนจริงๆของมิวด้วยหรือเปล่า
cool ก่อน ใช่ ก็
ไม่
จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นตัวตนเราแล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นตัวละครคุณป๊อปครับผมก็จะมีความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างกันอยู่ในตัวละครนี้ด้วย
แล้ว feedback แฟนคลับเขาว่ายังไงบ้าง
แฟนคลับเขาก็ชอบครับแล้วก็เซอร์ไพรส์ด้วยที่ได้มาเล่นแนวนี้เพราะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเป็นอิสระมากๆคืออยากทำอะไรก็ทำอยู่ๆจะเดิน
เขารับเราได้แค่ไหน
slow ก็เดิน slow อะไรเงี้ยมันก็จะมีหลายๆอย่างที่ดูการ์ตูนการ์ตูนแต่ว่าพอมาอยู่ในการแสดงปุ๊บรู้สึกว่ามันก็น่าสนใจนะครับแล้วก็สนุกมาก
แล้วคุณบรรเทาตอนนี้กำลัง
ๆเขาคุณบรรเทาเลยใช่ไหม <laughs> คุณบรรเทาตอนนี้โอ้โหเดือดมากๆครับคุณบรรเทาแล้วคือคุณบรรเทากับคุณป๊อปเนี่ยดัน on พร้อมกันแฟนๆจะได้เห็นแบบความต่างแบบคนละขั้วเลยเหมือนฟ้ากับเหวอะ <laughs> เหมือนคุณบรรเทาเป็นฟ้าที่เป็นเหว <laughs> จะต่างกันมากๆครับแล้วตอนนี้ก็กำลังเดือดมากๆรักร้ายตอนนี้อีก7ตอนจะจบเรียบร้อยแล้วครับจะจบที่ตอน17ครับผม
ไปเพิ่มเลยไหมคะ ไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างคะ
ไปเที่ยวมาก็ได้ไปพักผ่อนครับผมสนุกมากๆไปมา เอาไปคิวบาด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็อยู่อเมริกาครับไปอเมริกาก็ไปประมาณ6รัฐได้เลยก็เหมือนแบบได้ไปตะลอนได้ไปชาร์จพลังครับผมแล้วก็
เต็มไหมแบบ
โอ้ยแบตล้นเลยได้มาเพิ่มอีกก้อน <laughs> แล้วก็ได้เขาเรียกว่าเตรียมตัวครับผมระหว่างอยู่ที่นู่นก็เตรียมแบบเรื่องสคริปต์สำหรับเรื่องใหม่ด้วย แล้วก็เรื่อง character ต่างๆครับผมก็ไปนั่งทำการบ้านอยู่ที่นู่นด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวเรื่องใหม่เนี่ยจะเปิดช่วงกลางพฤษภานี้แล้วครับ
เห็นว่าก่อนหน้านี้มีเดินทางสายมูกันมากับแก๊งรักร้าย
ใช่ไปฮ่องกงมาครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็
ไปทำอะไรมาบ้าง
ไปไหว้ ประมาณ4วัดได้ครับก็จัดเต็มเลย เหมือนให้ใหม่ใหม่เขาก็ไปจ้างนี่ด้วยไปจ้างไกด์ที่นู่นแล้วก็พาขับรถไปว่าต้องไปแวะที่ไหนบ้างอุ๊ยแต่เขาจริงจังมากเลยนะ ไกด์คือเวลาถึงวัดนะครับ เขาจะบอกเลยว่าต้องไหว้ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็น sequence แล้วก็ นำสวดด้วยนะเขานำสวดจีนให้ด้วยมาถึงก็สวดแล้วให้สวดตามแล้วเราก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องว่าต้องพูดว่าอะไร
ใหม่ก็ไปสายมูมันอยู่เหมือน
<laughs> ต้องพยายาม หมู่มากหมู่มากครับต้องบอกว่าทุกคนในแก๊งงานหมู่มากทั้งเจทั้งลี่ด้วย
แล้วปกติเป็นคนที่มู เป็นสายมู
ถ้าได้ดูรายการเวลาไปเยี่ยมบ้านก็น่าจะพอทราบอยู่ว่าเป็นยังไง <laughs> ค่อนข้างจริงจัง
แล้วไปมากี่วันนะคะมูคือว่าอย่างเดียวเลยเหรอไม่มีเที่ยว
ไปมา ใช่มีตอนนั้นไปมา3วันครับคือผมใหม่ลี่เนี่ยไปวันแรกก่อนก็คือไปถึงก็บ่ายๆแล้วครับก็แบบวันนั้นก็เลยพักผ่อน แต่พอวันที่สองเนี่ยก็คือไปวัดหมดเลยแล้วก็มีเจดกับพี่บิวนะตามมาครับผมแล้ววันสุดท้ายก็กลับแหละ
งั้นให้มีฝากผลงานเลยละกัน
ครับผมก็ขอฝากเรื่องนี้นะครับผม Love Me Again สามารถไปย้อนดูได้ทางวิวครับผมแล้วก็มีรักร้ายครับคุณมันเทาช่องวัน31ครับผมตอนนี้ก็ ตอนที่เท่าไหร่แล้วครับ12วีคนี้13แล้ว13 14 15 16 17อีก5ตอนจบแล้วครับผมก็ขอฝากติดตามด้วยต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยมันจะยิ่งพีคขึ้นพีคขึ้นพีคขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับผมฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องใหม่ที่จะ on air น่าจะเร็วๆนี้ด้วยของช่อง7ครับ แล้วก็ เดี๋ยวกำลังจะเริ่มถ่ายละครอันใหม่แล้วฝากติดตามด้วยครับผม ขอบคุณครับ
insert วิดีโอก่อนแล้วนะโอเค
วิดีโอกล้องนี้นะคะ วิดีโอกล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ